สวัสดีครับ น้อง มื้อนี้ คนไทบ้านผู้ใหญ่บ้านพาเลาะ สิพาพี่น้องเลาะเด้อมื้อนี้ ไปเลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา ขี่จักรยานหาเลาะ ไปหาส่องเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ มันเป็นจั่งใด บรรยากาศก็สดชื่นเนาะมื้อนี้ บ่ทันแดด แดดบ่ทันมี ไปเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา ข้าวน้ำซ้ำปลาช่วงนี้ก็ กำลังเขียวเนาะ ตอนนี้งามครับข้าว ข้าวช่วง อีสานเราช่วงเดือนสิบเนาะ หลังจากบุญข้าวสากแล้ว ข้าวมันก็สิเริ่มงามเดะ เริ่มซัด เพิ่นว่ามันสิซัดใส่มานเนาะ ก็สิพาพี่น้องลงไปเลาะเบิ่งข้าว ข้าวสวยงามพี่น้อง ข้าวกำลังเขียวกำลังงาม จอดรถจักรยานจักคราวก่อน พี่น้องไปเลาะชมท่ง เลาะท่งเลาะท่าเลาะไฮ่เลาะนาไปกัน ข้าวก็กำลังงามครับ เขียว ข้าวช่วงเดือนสิบ หลังจากบุญข้าวสากแล้ว คันช่วงนี้ข้าวสิงามเนาะ คันบุญข้าวสากแล้วมันเป็นช่วง ข้าวกำลังเติบโต สิซัดใส่มานเพิ่นว่า ช่วงนี้จน บ่ใส่ปุ๋ยก็งามครับช่วงนี้ เพราะว่าข้าวมันสิซัด ข้าวช่วงเดือนเก้าเดือนสิบ มันสิซัดใส่มาน มันสิเขียวเป็นธรรมชาติของมัน ข้าวมันงามงามพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งข้าว ท่งไร่ท่งนา ตามธรรมชาติอีสานบ้านเรา ก็มี ส่ำนี้พี่น้องอีสานบ้านเราก็ เฮ็ดไร่ไถนาหาอยากหากินตามธรรมชาติ คันแทก็คันใหญ่ใหญ่ หลบฮอดรถสิบล้อพู้นเดะคันแทก็ดาย มีแต่คันใหญ่ใหญ่ เอาใหญ่ใหญ่แบบนี้ล่ะจั่งบ่ได้หาหมู่มาอัดเนาะ คันเฮ็ดคันน้อยหลายน้ำมาหน่อยหนึ่งขาด ขาดก็ได้ จ้างรถมาอัดอีก เฮ็ดคันใหญ่ใหญ่ไว้เนาะ มันจั่งบ่ขาด ชม ข้าวชมน้ำ ฟังเสียงนกเสียงกาไปเนาะ ตาออนซอนพี่น้องข้าว ท้องท่งไร่ท่งนาบ้านเราก็สิพอประมาณนี้เนาะครับ อีสานบ้านเรา เฮ็ดไร่ไถนา แต่ก่อนพ่อแม่เราก็พาดำเนาะ คุมื้อนี้ก็มีแต่หว่าน อันนี้นาหว่านเดะครับนี่บ่มีหญ้าพอเส้น เพิ่นหว่านแล้วเพิ่นก็ตัด ใหญ่มาแหน่แล้วก็ตัด ตัดแล้วก็พอดีน้ำขังน้ำใส่มันก็สิบ่มีหญ้า แต่ก่อนพ่อแม่เราก็พาดำเนาะ ตกกล้าดำ ตกกล้าตั้งแต่พู้นล่ะ ตั้งแต่สงกรานต์แล้ว มาดำ สั่วสิดำแล้วก็พู้นล่ะเดือนเก้าเดือนสิบ ห่าลางเจ้านี่บุญข้าวสากแล้ว หว่างเดือนสิบเพ็งหนึ่งหั้น บุญข้าวสากแล้วก็ยังดำอยู่เดะพี่น้อง แต่ก่อนเนาะ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ด คุมื้อนี้มีแต่หว่าน เฮ็ดนามื้อเดียวทุกมื้อนี้ นาสิบไร่ยี่สิบไร่นี่ เฮ็ดบ่พอมื้อ คราวเดียว ยามมื้อเช้าก็จ้างคนไปหว่าน หว่านแล้วก็เอารถไปปั่น จบ บ่คือแต่พ่อแต่แม่เราพาเฮ็ดเดะ แต่พ่อแต่แม่เราพาเฮ็ด โอ้ย นอนไร่นอนนา ไปนอนนาตั้งแต่เดือนหก จนเดือนสิบจั่งได้เข้าบ้าน ฮอดยามเกี่ยว ก็ไปนอนนาอีก ไปนอนนาไปเกี่ยวข้าว สั่วสิเกี่ยวข้าวแล้ว จนข้าวคอบก็ยังบ่แล้ว ย้งสุบกันอยู่ จนสิปีใหม่เนาะ ห่าลางลานนี่ฟาดข้าวปีใหม่ คาลานเดะ ไปฟาดข้าวกินปีใหม่พร้อมก็มี ทุกมื้อนี้มื้อเดียวครับ เกี่ยวก็มื้อเดียว นัดรถไปไปลงจวดจาดจวดจาดคราวเดียวเอาไปขายพร้อม มื้อเดียวเรียบร้อยเบิด บ่คือแต่เก่าเนาะ มันยุคสมัยใหม่แล้ว คราวเดียวบ่ได้โดนจักเม็ด เอิ้นรถไปนำเลย รถเกี่ยวเกี่ยวไป รถแก่ไปขายก็แก่ไป ซุมเอามากินก็ไปตากเนาะ ไปตาก เอาแยงตากใส่แยงไว้ถ้าอยากกิน สมัยทุกมื้อนี้มันบ่คือสมัยเก่าเนาะ แต่ว่ามันก็ทันสมัย การเฮ็ดไร่เฮ็ดนา คันเปรียบเทียบกับโบราณ โบราณก็พาดำ มันก็ใช้เวลาโดน คุมื้อนี้เฮ็ดเวลามื้อเดียว เกี่ยวก็มื้อเดียว ดำก็มื้อเดียว ผลผลิตก็ได้หลายคือกัน บ่ต้องเสียเวลาโดนเนาะ ก็หว่านไว้แล้วก็ไปทำมาหากิน ส่วนมากพี่น้องบ้านเราสิบ่ค่อยอยู่บ้านเนาะซุมื้อนี้ เอามาหว่าน ห่าลางเที่ยพู้นอยู่กรุงเทพกรุงไทยพู้น โทรมาหว่านข้าวให้แหน่เด้อ ผู้เจ้าของรถก็ได้ข้าวก็ไปหว่านเลย เอาไปหว่านแล้วก็ปั่นให้พร้อมเรียบร้อย จ่ายเงินกันทางโทรศัพท์ แล้วมื้อเดียว บ่ได้ขึ้นมาเลย บ่ได้ขึ้นมาจากกรุงเทพมาเบิ่งนาเลยห่าลางเทื่อ อยู่กรุงเทพพู้นเฮ็ดนาแล้วแล้วมื้อเดียวเนาะ มันบ่ มันสมัยใหม่เนาะ มันบ่คือแต่เก่าเรา แต่เก่าเรานี่ โอ๊ย สั่วสิไปไถฮดไถนี่ เอางัวควายไปเลี้ยง ไปนอนไร่นอนนา ไถไร่ไถนา ไถนาฮดพู้นน่ะ ไถยามมื้อเช้ายามมื้อแลง เลี้ยงควายไปนำ อันนั้นเป็นบรรยากาศของสมัยเก่าเนาะ สมัยโบราณ เพิ่นว่า แต่กี้เพิ่นเอิ้นสมัยโบราณเนาะ มื้อนี้มันสมัยใหม่แล้ว มันวิวัฒนาการมันก็เปลี่ยนไปเนาะ พี่น้อง พู้นดอกขี้เหล็กเด้เหลืองเหลืองพู้น แกงเนาะ ผักขี้เหล็ก ดอกขี้เหล็กไว้แกง แซ่บเดะแกงขี้เหล็ก แกงดอกมันนี่ผมว่าแกงใส่กะทินี่ โอ้ แซ่บแซ่บ ผมมัก อ้าว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวช่วงข้าวออกฮวง หัวลมอวย ช่วงหัวลมอวยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ก็ฝากไว้เนาะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube คนไทบ้านผู้ใหญ่บ้านพาเลาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเนาะครับเนาะ เผื่อมีคลิป